จากกรณีที่ฟิล์ม รัฐภูมิโตคงทรัพย์นะคะมีรายชื่อเป็นหนึ่งในผู้ที่ถูกพนักงานสอบสวนคดีพิเศษ กรมสอบสวนคดีพิเศษ ดี เอส ไอ ได้ออกหมายเรียกให้มาพบกับพนักงานสอบสวนในฐานะพยานในคดีฟอกเงิน Forex ทรี ดี โดยมีเส้นทางการเงินที่เชื่อมโยงกับอภิรักษ์ โกฎินะคะและเมื่อวานค่ะคุณฟิล์มก็ได้ให้สัมภาษณ์กับเรานะคะพร้อมยืนยันความบริสุทธิ์ว่าตนนั้นไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับธุรกิจ Forex ทรี ดี ไม่เคยไปชวนใครไม่เคยไปรู้ไปเห็นหรือว่าเล่นในระบบของ Forex ทรี ดี และบริษัทของตนนั้นเป็นเพียงคนรับจ้าง เมื่อมีลูกค้ามาจ้างงานเราเราก็ต้องทำ ต่อมาเจ้าตัวนั้นก็ได้ออกมาอธิบายถึงเรื่องนี้อีกครั้งผ่านทางคลิป ไอ จี พร้อมกับโชว์งานที่ตนนั้นได้รับว่าจ้าง จนทำให้มีเส้นทางการเงินนั้นเข้าไปเกี่ยวพันกับนายอภิรักษ์ตามที่ข่าวปรากฏนั่นเองค่ะ
นี่แหละครับเกมต้นเหตุเลยนะครับเกมเกมนี้ครับ มีบริษัทของคุณอภิรักษ์เนี่ยแหละนะครับเข้ามาติดต่อนะครับกับผมนะครับแล้วก็ให้ผมและทีมงานเข้าไป present ผมก็ได้เข้าไป present ครับตอนแรกเนี่ยผมก็สกรีนเป็นอย่างดีแล้วนะ ว่าเราเนี่ยไม่ประมาทแล้วว่าเฮ้ยบริษัทมาจากไหนผิดกฎหมายหรือเปล่าแต่ในวันวันนั้นในปีหกหนึ่งเนี่ยมันไม่ผิดไงฮะเราก็ไม่รู้ด้วยครับว่าเขาเอ่อเอาเงินไปโกงใครมาหรือเขาทำอะไรเราไม่รู้ครับเราเป็นเพียงแค่ผู้รับจ้างในการทำงานเขาก็มาจ้างบริษัทผมนะครับให้ออกแบบเกมเขียนเกมนะครับผมก็ถามว่าเฮ้ยแบบคุณจะเอาเกมไปทำอะไรเขาก็บอกว่าเขาจะเอาไปส่งให้ค่ายกาลีน่านะครับจะเอาไปส่งให้อันนี้ไม่ใช่เกมของเขาแล้วนะเกมของที่อื่นนะครับผมทำให้หลากหลายที่อันนี้จากเวียดนามจากอะไรเงี้ยนะครับ มีหลายเกมเลย นะครับ คือเขาก็มาบอกผมว่าเขาจะเอาเกมเนี่ยไปส่งให้กับค่ายกาลีน่าแล้วก็เอาไปขายผมก็บอกว่าโอ้ดีเนาะยังหนุ่มยังแน่นอยู่เลยเออรวยจังเลยครับอะไรเงี้ยเขาบอกเขาทำซุปเปอร์คาร์ขายรถซุปเปอร์คาร์เราก็เออโอเคโอเคก็เลยบอกทีมงานว่าโอเคเราทำเกมให้เขาแล้วกันเกมเนี่ยทำเกือบเสร็จแล้วนะ มันมีอยู่วันหนึ่งครับคือพอเราเซ็นสัญญาทุกอย่างมีเอกสารมีสัญญาครบถ้วนครับในการรับจ้างผลิต พอเราเซ็นสัญญาทุกอย่างครบถ้วนเสร็จแล้วเนี่ยเขาจ่ายเงินมาที่บริษัทเสร็จแล้วเราก็รันงานไปตามปกติครับ แล้วพอช่วงหลังๆพอมาถึงประมาณช่วงปลายปีหกสองเนี่ย เราเริ่มไม่ได้เงินครับพอเราเริ่มไม่ได้เงินเนี่ยเราก็เริ่มโทรตามครับเขาก็หายสาบสูญไปแต่มาตามตัวได้เนี่ยน่าจะช่วงประมาณหกสองเดือนหกเดือนเจ็ดอะไรประมาณนี้ นะครับทีมงานเขาก็ติดต่อกลับมาบอกว่าเออ เอ่อคุณคุณอภิรักษ์เนี่ยนะครับกลับมาแล้วนะอะไรเงี้ย เอ่ออยู่ต่างประเทศตลอดเลยอะไรเงี้ยครับแล้วเดี๋ยวจะไปต่างประเทศอีกแล้วผมก็รีบตามครับเพราะว่ากลัวไม่ได้เงิน ก็ตามเงินกันไปเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ บ่ายเบี่ยงแล้วก็เลื่อนเราไปเรื่อยๆ จนมันเป็นที่มาว่าทำไมมีชื่อผมเข้าไปอยู่ในบริษัทนี้ เพราะว่าเราตามไปเรื่อยๆเขาไงเขาก็ไม่โอนตังค์ให้เรา จนเราก็ตามใช้ทุกวิถีทางครับ จนเขาติดต่อเรากลับมาเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะขอโอนเงินเนี่ยตรงมาที่ผมเลย นี่แหละครับเป็นต้นเหตุที่ทำให้ทำไมมีชื่อผมเข้าไปด้วย ผมก็บอกว่าเอาเอาดิงั้นโอนมาก่อนเลยเขาก็โอนเข้ามาครับ ผมก็เตรียมเอกสารทุกอย่างไว้นะครับ ชี้แจงเรียบร้อยนะครับกำลังเตรียมเอกสารอยู่นะครับ มันก็เข้ามาประมาณเกือบเจ็ดล้านนะครับ ตอนนั้นแต่ว่าไม่ใช่งวดเดียวนะมันเป็นสองล้านสองล้านอะไรเงี้ยเรื่อยๆนะครับ จนครบ นะครับ แล้วก็ยังไม่ครบ กับค่าเกมนะเขาก็หายไปเลยตอนนี้ เราก็ตามตลอดพอมารู้อีกทีนึงก็คือเป็นข่าวแล้วนะครับเนี่ยเรื่องมีแค่นี้เองนะเอกสารก็มีการเซ็นสัญญาทุกอย่างนะครับ ด้วยลายลักษณ์อักษรถูกต้องทุกอย่างหนาขนาดนี้เอกสารนะครับ เอกสารการทำเกม
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Insight นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ